สวัสดีครับ วันนี้เพจพุทธคุณคงเดิมขอเสนอ พระผงหลวงพ่อรวยนะครับ รุ่นรวยจริง เนื้อมหามงคลแดงนะครับ วัดตะโกอยุธยานะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ประวัติของหลวงพ่อรวย ปาสาทิโกนะครับ เดิมชื่อสำรวยนะครับ นามสกุลสอนฤทธิ์นะครับ บรรพบุรุษของสกุลสอนฤทธิ์นี้ เป็นเชื้อสายชาวกรุงศรีสัตนา คณบุตรนะครับ เกิดเมื่อปีพ.ศ. 2464 นะครับ ณ บ้าน ตะโกนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เมื่ออายุ 16 ได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดตะโกนะครับพ.ศ. 2484 นะครับ พออายุครบ 20 ปีก็ อุปสมบทณพัทธสีมาวัดตะโกนะครับ ได้รับสมณะฉายาว่าปาสาทิโกนะครับ แปลว่าผู้มีความเลื่อมใสในธรรมนะครับ ครั้นหลวงพ่อรวยอุปสมบทแล้วนะครับ ก็ จำพรรษาอยู่ที่วัดตะโกเรื่อยมานะครับ ได้ศึกษา คันธทุละพระปริยัติธรรมนะครับ เพิ่มเติมจนสอบได้ นักธรรมชั้นโทนะครับ ในปีพ.ศ. 2485 นะครับ และสอบได้นักธรรมชั้นเอกในปีพ.ศ. 2487 นะครับ และได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้า พระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูชั้นสัญญาบัตรนะครับ ราชทินานามว่า พระครูสุนทรธรรมา นิวิทย์นะครับ หลวงพ่อรวยท่านได้สืบพุทธคมมาจาก หลวงพ่อชื้นวัดภาชีนะครับ ผู้เป็นพระอุปัชฌาย์นะครับ ซึ่ง หลวงพ่อชื้นนี้ได้สืบทอด วิชาพุทธคมมาจากหลวงพ่อกันวัดพระญาตินะครับ ผู้เป็นบูรพาจารย์ที่โด่งดังนะครับ เป็นเจ้าของ เหรียญเบญจภาคีอันดับหนึ่งนะครับ ทางด้านหลวงพ่อกันวัดพระญาตินะครับ ทั้งได้สืบสายพุทธคมโดยตรงจากหลวงพ่อแจ่มวัดวังแดงเหนือนะครับ ที่เชี่ยวชาญวิชาอาคมนะครับ โดดเด่นในด้านเมตตามหานิยม และคงกระพันชาตรีนะครับ หลวงพ่อรวยจึงได้รับการยกย่องว่าเป็นเกจิอาจารย์ที่เชี่ยวชาญครบเครื่องนะครับ สามารถเขียนยันได้ทุกรูปแบบ ประกอบพิธีพุทธาภิเษก มังคลาภิเษก รู้พิธีทางพุทธศาสนา รู้พิธีทางพราหมณ์นะครับ รู้วิชาแพทย์แผนโบราณด้วยนะครับ วัตถุมงคลที่หลวงพ่อรวยสร้าง จึงเข้มขลังเปี่ยมพลัง พุทธคุณมากประสบการณ์นะครับ ทั้งแคล้วคลาดนิรันตรายและเมตตามหานิยมโชคลาภเป็นหนึ่งนะครับ ชื่อหลวงพ่อรวยท่านก็เป็นสิริมงคลนะครับ ใครมากราบไหว้ก็จะรวยสมดังชื่อท่านนะครับ ปีพ.ศ. 2560 นะครับ หลวงพ่อรวยมรณภาพนะครับ ด้วยโรคชรานะครับ วันที่ 19 กรกฎาคมนะครับ รวมสิริอายุนะ95 ปี 7 เดือน 10 วันนะครับ 76 พรรษานะครับ ปัจจุบันสิริร่างของหลวงพ่อรวยนะครับบรรจุในโลงแก้วนะครับ อยู่ใน พระมหาธาตุเจดีย์มงคลสิทธาจารย์นะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ สามารถไป กราบไหว้ได้นะครับ อยู่ที่วัดตะโกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคาถามหาลาภหลวงพ่อรวยวัดตะโกกันนะครับ ให้ตั้งนะโม3จบแล้วกล่าวว่า สัมพุทธชิตา จะสัจจานิเกรัสสะ พระพุทธชิตาสัพพโส คุณวิภาสัมปัต โต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม สาธุ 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 คุณพระคุ้มครองบุญรักษาเทวดาปกป้อง อย่าเจ็บอย่าจน คิดสิ่งใดสมหวังทุกประการมีแต่รวยกับรวยรวยยิ่งขึ้นไป พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุมงคลกันนะครับ ด้านหน้าจะกล่องจะเขียนว่าหลวงพ่อรวย ปาสาธิโกนะครับ ด้านล่างเขียนว่ารุ่นรวยจริงนะครับวัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยานะครับ ดูองค์พระกันนะครับ ด้านหน้าจะเป็นรูปหลวงพ่อรวยนะครับ มีโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับ โค้ดคำว่ารวยนะครับ ด้านข้างเขียนว่าหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะครับ วัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยานะครับ เป็นรูปหลวงพ่อรวยนั่งสมาธิ อยู่บนพระราหูนะครับ ด้านหลังก็จะมี 12 นักษัตริย์นะครับ อันนี้เขียนเป็นชื่อรุ่นครับ รวยจริงนะครับ ขอบข้างก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นขอบเรียบธรรมดานะครับ ยันนี้ก็สวยงามนะครับ เป็นยันนะนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ที่เพจพุทธคุณคงเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ งั้นเดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ